ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านครับผมจะมาเล่าเรื่องของตัวเองนะครับผมโต้งเมืองสิงห์ครับ จะมาเล่าเรื่องเบาหวานให้ฟังนะครับ มาแชร์ประสบการณ์เบาหวานให้ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านได้ฟังกันครับก่อนที่ จะรู้ตัวว่าเป็นเบาหวานนะครับ โอ้ไม่รู้เป็นยังไงครับหิวแต่น้ำครับเห็นน้ำเย็นไม่ได้ครับหิว อยากกินใจจะขาดนะครับอยากกินน้ำเย็นใจจะขาดเลยครับกินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักอิ่มนะฮะ หมดขวดหมดกระติกนะครับเป็นกระติกกระติกเลยนะครับ มันเหมือนใจจะขาดนะครับถ้ากินแล้วไม่ได้กินนี่ มันเหมือนกินไม่อิ่มนะครับไม่อิ่มเลยทีเดียวเลยนะครับท่านผู้ฟัง ผมก็เลยไปหาหมอกลับไปบ้านนะครับไปหาหมอที่บ้านนะครับอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับหมอให้นอนโรงพยาบาล หนึ่งอาทิตย์นะให้กินยาแล้วก็ฉีดยาบริเวณหน้าขานะครับ บริเวณหน้าขาเนี่ย ดึงหนังขึ้นแล้วก็ฉีดผิวหนังนะครับแทงเข้ามาในผิวหนังฉีดนะฮะ ฉีด นะฉีดจน จนได้หนึ่งอาทิตย์นะฮะได้หนึ่งอาทิตย์หมอก็เลยให้กลับบ้านนะครับกลับไปพักผ่อนที่บ้านนะครับ ไม่ให้ไปทำงานเลยนะครับให้รอดูอาการอีก สองอาทิตย์นะครับผมก็ไม่ได้ไปทำงานนะครับกลับจากทำงานมาก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะก็ ดูนอนดูอาการอยู่สองอาทิตย์นะครับ อ่าพอคอยยังชั่วแล้วก็ ไปรับยาอีกครั้งหนึ่งที่โรงพยาบาลนะเอาไปกินแล้วก็ไปทำงานนะครับไปทำงานเพราะว่าเรา อ่าทำงานด้านบริการนะครับ ก็ไปต่างจังหวัดนะครับไปกลางค่ำกลางคืนนะครับขับรถตลอดนะฮะ ตลอดยี่สิบสี่ครับไม่ค่อยได้ลงรถหรอกครับนั่งขับอย่างเดียวนะครับ อ่าบริการนะครับบริการเขานะบริการ ทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับขับรถแห่นะครับ อ่า ผมก็ ตอนนี้ผมก็ได้พบทางออกนะครับพบทางออกแล้วนะครับ ใครมีปัญหาเรื่องโรคเบาหวานก็โทรมาปรึกษาผมได้นะครับ ในเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ อ่าผมชื่อโต้งเมืองสิงห์นะครับโต้งเมืองสิงห์นะฮะ